ผู้บัญชาการทหารบกก็ยืนยันนะคะว่าทหารนั้นพร้อมปฏิบัติหน้าที่ค่ะ หากว่ามีสถานการณ์รุนแรง ขณะที่ศรส.ยืนยันไม่มีการใช้ความรุนแรง และดำเนินการตามหลักสากลค่ะ
ชุมนุม ใช้สิทธิ์ตามบทบัญญัติของรัฐธรรมนูญ คือชุมนุมโดยสงบสันติปราศจากอาวุธ ไม่มีปัญหา แต่ทุกวันนี้มันไม่ใช่ เป็นเวทีความหยาบช้า เป็นเวทีของการใส่ร้ายป้ายสี ในโลกนี้ไม่มี ที่จะด่าผู้นำประเทศ อย่างที่กปปส.กระทำอยู่ อาจจะไม่เคารพ ท่านนายก แต่คุณต้องเคารพตำแหน่ง หยาบคาย ไม่เคารพสิทธิผู้อื่นเราจะดูแลผู้ชุมนุม โดยเจ้าหน้าที่ จะใช้หลักสากล ให้นักข่าวสบายใจได้ว่า จะไม่เข้าไปสลายม็อบเวลากลางคืน จะไม่ใช้ อาวุธ SKM16 อากา แต่หลักสากลมีอย่างไร เป็นเรื่องที่พวกผม ต้องไปพิจารณากันต่อว่าสถานการณ์ไหน ควรต้องใช้ อุปกรณ์อะไร แต่เราไม่มีนโยบายสลายม็อบ
นี่เป็นเหตุผลที่ร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงผู้อำนวยการศูนย์รักษาความสงบเรียบร้อยชี้แจงถึงความจำเป็นในการประกาศใช้พระราชกำหนดบริหารราชการในสถานการณ์ฉุกเฉินซึ่งมีนายสุรพงษ์เป็นประธานมีแนวคิดใช้กฎหมายเป็นหลักในการแก้ปัญหาใช้หลักสากลไม่ใช้อาวุธและไม่เข้าไปสลายชุมนุมในเวลากลางคืน ส่วนการดำเนินคดีตามหมายจับกับแกนนำคนสำคัญนั้นต้องว่าไปตามกฎหมายมีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 22 มกราคมนี้ในระยะเวลา 60 วัน พลโทภราดร พัฒนาถาบุตรเลขาธิการสภาความมั่นคงแห่งชาติชี้แจงนะคะว่าการทำงานจะมีส่วนงานสำคัญ 3 ส่วนประกอบไปด้วยส่วนที่ 1 ร้อยตำรวจเอกเฉลิมจะเป็นรัฐมนตรีที่กำกับดูแล ส่วนที่ 2 พลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติเป็นหัวหน้าผู้รับผิดชอบ และส่วนที่ 3 คือหน่วยงานอำนวยการหรือศรส.ที่มีร้อยตำรวจเอกเฉลิมเป็นผู้อำนวยการ ขณะที่นายสุรพงษ์จะทำหน้าที่กำกับสำนักงานตำรวจแห่งชาติทำหน้าที่รับผิดชอบสั่งการ ด้านพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกนะคะกล่าวถึงกรณีที่รัฐบาลประกาศพรกฉุกเฉินเพื่อควบคุมสถานการณ์ทางการเมืองว่าเมื่อรัฐบาลประกาศออกมาแล้วส่วนของทหารคงไม่สามารถวิจารณ์ได้ว่าเหมาะสมหรือไม่เพราะถือเป็นอำนาจในส่วนของฝ่ายบริหารที่ได้พิจารณาแล้วว่าสถานการณ์มีความรุนแรงจึงต้องประกาศยกระดับใช้กฎหมายเพื่อควบคุมสถานการณ์ ซึ่งในส่วนของกองทัพยังคงเป็นฝ่ายสนับสนุนและเป็นผู้ช่วยเจ้าพนักงานโดยมีเจ้าหน้าที่ตำรวจเป็นฝ่ายรับผิดชอบหลักซึ่งการปฏิบัติหน้าที่จะเน้นการดูแลรักษาความปลอดภัยให้กับกลุ่ม 3 กลุ่มคือเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานผู้ชุมนุมและประชาชนทั่วไป โดยไม่เลือกปฏิบัติหรือเข้าข้างฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง จึงอยากให้ประชาชนมีความเข้าใจและให้ความเป็นธรรมต่อการออกมาทำหน้าที่ของทหาร ซึ่งโดยส่วนตัวไม่ได้เป็นห่วงการประกาศพรกฉุกเฉินแต่ห่วงเรื่องปฏิบัติมากกว่าเพราะเจ้าหน้าที่จะต้องระมัดระวังการใช้อำนาจหน้าที่เป็นพิเศษเพราะมีผลต่อการทำให้สถานการณ์ดีขึ้นหรือแย่ลงได้ ซึ่งหากสถานการณ์มีความรุนแรงจนถึงขั้นที่ไม่สามารถควบคุมได้ทหารก็จำเป็นต้องออกมาแก้ไขปัญหาเพื่อยุติความขัดแย้ง และหวังว่าเหตุการณ์จะไม่บานปลายไปถึงจุดนั้นและน่าจะมีทางออกที่เป็นที่น่าพอใจกับทุกฝ่าย
เราจะเห็นต่างกันยังไงก็ตาม เราก็ต้องหาทางออกกันให้เจอ นะถ้าเรายังคงต้องไล่ล่าฆ่าฟันกันบังคับใช้กฎหมายต่อกัน มันไม่ได้ มันต้องเอาข้อขัดแย้งมาพูดคุยกันให้ได้ แต่ยังไงก็แล้วแต่ผมก็สนับสนุนในเรื่องของการพูดคุยกันให้ได้นะครับ ยืนยันอยู่เสมอว่าทหารจะทำหน้าที่ของทหารให้ดีที่สุด เมื่อใดก็ตามที่ความขัดแย้งมันรุนแรง จนถึงระดับที่มันแก้ไขอะไรไม่ได้ ทหารก็จำเป็นที่จะต้องแก้ไข เราจะดูแลประเทศชาติให้ดีที่สุดนะตามวิธีการที่ถูกต้อง และผมคิดว่ามันคงพวกเราทุกคนคงจะไม่ก้าวไปสู่ ความรุนแรงที่มันแก้ไขไม่ได้ แล้วมันก็ทำให้สถานการณ์มันเลวลงไปเรื่อยๆ
ทั้งนี้ในส่วนของกองทัพได้ส่งกำลังพลจำนวน 40 กองร้อยเข้าไปสนับสนุนการทำงานการดูแลรักษาความปลอดภัยอาคารสถานที่และประชาชนตามการร้องขอของศูนย์รักษาความสงบหรือศรส.โดยมอบหมายให้กองทัพภาคที่ 1 เป็นหน่วยรับผิดชอบในการจัดเตรียมกำลังพร้อมทั้งตั้งจุดตรวจร่วมตำรวจทหารรวมกว่า 30 จุดและจุดตรวจในส่วนของทหารอีกกว่า 20 จุดเพื่อป้องกันเหตุร้ายจากผู้ที่ไม่หวังดีที่ต้องการสร้างสถานการณ์ให้นำไปสู่ความรุนแรง และขอร้องผู้ที่กำลังจ้องจะสร้างความรุนแรงให้ระงับยับยั้งความตั้งใจดังกล่าวเพราะจะทำให้สถานการณ์ย่ำแย่โดยทางการข่าวขณะนี้มีข้อมูลอยู่แล้ว